ไปดู
ไอ้ปอน ไอ้ตัวนี้ชื่อถุงเงินหรือถุงทองปอน ฮะ
ขวาลูกขวา
ไอ้โบวี่ตัวนี้มันชื่อถุงเงินหรือถุงทองเนี่ยที่ปอนเล่นอ่ะ
เออ
ฟังเฮ้ยกินอะไร ยาเมดียาเมดี
ฮะ
ไหนอะ
กินป๊ะแป๊ะ
ไอ้ปอนมันเล่นอะไรอะ ถุงเงินหรือถุงทองที่ปอนเล่นอยู่อะ
ฮะ
เฮ้ มีไส้กรอกขายหน้าบ้าน มีไส้กรอกด้วยนะนี่ขายหน้าบ้าน มีเปรี้ยวมี แบบธรรมดาใช่ไหมมีไส้อั่วด้วยใช่ไหม
อืม
ไปสัมภาษณ์น้องโบวี่กัน มีอะไรขายมั่งตอนนี้
มีไส้กรอกลูกชิ้น
หันมองกล้องด้วยมองกล้องลง YouTube
แล้วก็
ลงช่อง ITS Channel
มี
มีอะไรมั่ง
ไส้อั่ว
เอาให้กล้อง
มีลูกชิ้นแล้วก็มีไส้กรอก
เหรอ
แล้วก็มี
มีคนติดตามเป็นหมื่นอ่ะลง YouTube อ่ะ
เป็น แบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยว
เหรออ๋อนี่ปุ๋ยอันนี้แม่ของไอ้โพด
ค่ะอันนี้โพดลูกของ
ไอ้โพดอันนู้นลูกอยู่ข้างนอกนู้น โอเคมีแค่นี้ใช่ไหม
อืม
โอเค
บ๊ายบาย